ใจบ้าน
นี่เราตามติดชีวิตคนกรีดยางกันนะครับ ทำไมมองหน้า
ถ่ายทำไม
อ้าว ดูวิธีกรีดยาง ชึบ
น้ำยางหยดย้อย พ่อ มีดไม่ค่อยคมอะครับ
อันไหนแต่ไรวงนี้คง
กรีดมาทั้งคืนแล้ว
เย็ดแค่ ดูดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
แมคโคร
ดูอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ได้ปิ้นไปแล้ว ดูน้ำยางหยด ติ้งติ้ง บ๊ายบาย